สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมารู้เทคนิคเด็ดที่จะทำให้เข้าใจเวลาฝรั่งพูดเร็วๆได้นะคะ อันแรกคือการย่อคำค่ะ contractions contractions ไปดูตัวอย่างค่ะว่าเขาย่อกันยังไง I am I am ถ้าเป็นประโยคเต็มจะเป็น I am จุดๆๆนะคะ เขาก็จะย่อเป็นแบบนี้ค่ะ I'm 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 I am แปลว่าฉันเป็น ฉันคือ ฉันอยู่นะคะ am เนี่ยมี 3 ความหมายเนาะ
อยู่ที่คำศัพท์ที่มาต่อท้าย am จะทำให้เราจะใช้คำไหนในการแปลความหมายนะคะว่าเป็น คือ หรืออยู่ค่ะ
ดูตัวอย่างเนาะ I'm a student I'm a student
ถ้าเป็นประโยคแบบไม่ย่อ ประโยคแบบเต็มก็จะเป็น I am a student I am a student เวลาพูดเขาก็จะย่อเป็น I'm a student I'm a student ฉันเป็นนักเรียน หรือฉันคือนักเรียนก็ได้ค่ะ am ก็จะใช้ความหมายเป็นหรือคือค่ะ
ต่อมา you are you are you are ย่อเป็น you're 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 คุณเป็น คุณคือ คุณอยู่ เวลาพูดก็เป็น you're student you're student
ไม่พูดทีละคำว่า you are a student แต่จะมีการย่อตัวหน้าคือ you're student you're student
คุณเป็นนักเรียน We are we are พอทำให้เป็นตัวย่อนะคะ ก็ออกเสียง we're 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 พวกเราเป็น พวกเราคือ พวกเราอยู่ We are at school We are at school เขาไม่ได้พูดว่า we are at school นะคะ เขาย่อคำเป็น we are at school
We're at school.
พวกเราอยู่ที่โรงเรียน We are at school ต่อมา they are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  พวกเขาเป็น พวกเขาคือ พวกเขาอยู่ They're outside. They're outside. พวกเขาอยู่ข้างนอก เขาไม่พูดว่า they are outside นะคะ ใช้ they're outside จะรวบระหว่าง they กับ are เข้าด้วยกัน ต่อมา he is he is เป็น he's he's เขาเป็น เขาคือ เขาอยู่ He's at home. He's at home. He's at home. เขาอยู่บ้าน เขาไม่ได้พูดกับเราว่า he is at home นะ เขาใช้ he's at home. He's at home. คำต่อมา she is she is ย่อเป็น she's she's หล่อนเป็น หล่อนคือ หล่อนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นเป็น ผู้หญิงคนนั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นอยู่ She's my older sister. She's my older sister. หล่อนคือพี่สาวของฉัน ผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของฉัน ไม่พูดว่า she is my older sister. She's my older sister. It is. It is ย่อเป็น it's it's แปลว่ามันเป็น มันคือ มันอยู่
It's a wild animal. It's a wild animal.
มันเป็นสัตว์ป่า
เขาไม่พูด
It is a wild animal.
It's a wild animal. It's a wild animal. I do not know. I do not know. ประโยคนี้แปลว่า ฉันไม่รู้นะคะ เราจะไม่ค่อยได้ยินการพูดเต็มแบบนี้ ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินเราจะได้ยิน I don't know. I don't know. นี่คือการย่อคำค่ะ ถ้าเขาพูดเต็มประโยคเราจะไม่ค่อยคุ้นใช่ไหม แต่ถ้าเขาพูด I don't know คุ้นเลย
นี่คือว่าทำไมแบบฝรั่งเขาพูดเร็วขึ้น เพราะว่าเขามีการย่อคำค่ะ ต่อมาจะมีการลดอักษรลดเสียงหรือลดคำนะคะ ภาษาอังกฤษคือ dropping letters dropping letters ตัวอย่าง shall we go shall we go ลดเสียงเป็น should we go should we go เขาไม่พูดเต็มคำว่า shall we go แต่เขาจะรวบลดเสียงให้เป็น should we go should we go แปลว่าเราไปกันหรือยัง จะไปกันหรือยัง shall we go ไปกันไหมไปกันหรือยัง shall we go ต่อมา that's fine that's fine เคยได้ยินใช่ไหมคะ that's fine that's fine เวลาพูดเร็วๆเขาจะพูดว่า it's fine it's fine มาแบบนี้เลยค่ะ ไม่ that's fine แล้ว it's fine it's fine แปลว่าไม่เป็นไร บางทีคนไทยก็ยังใช้แบบเต็มคือ that's fine ไม่เป็นไร ฝรั่งมา it's fine it's fine ไปเลยฟิวไปจรวดไปเลยค่ะ เราก็ฟังไม่ทันกัน ต่อมา excuse me excuse me drop เสียงไปเป็น excuse me excuse me excuse me ไม่ excuse me แล้ว drop เสียงเป็น excuse me excuse me แปลว่า ขอประทานโทษนะคะ ขอรบกวนหน่อย ขอทางหน่อย excuse me ถ้ามีการไอการจามในที่สาธารณะ เขาก็จะใช้คำนี้ค่ะ excuse me excuse me นะคะ คือโอ๊ย ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจะจามจะไอนะคะ มันเป็นมารยาทนะ ต้องพูดว่า excuse me ต่อมา do you need a bag do you need a bag นะ แบบเป็นทีละคำ อ่านออกเสียงทีละคำนะ Do you need a bag แต่เวลาเขาพูดจริงๆ Do you need the bag Do you need the bag Do you Do you
เวลาที่ do กับ you ติดกันนะคะ ตอนที่เขาพูดเขาจะรวมเสียงเป็น the you the you ถ้าพูดทีละคำก็ do you need a bag แต่พูดจริงๆใช้ Do you need the bag
คุณต้องการถุงไหม Do you need the bag ต่อมาคือการเชื่อมเสียงนะคะการเชื่อมเสียงก็จะเรียกภาษาอังกฤษว่า linking sounds linking sounds การเชื่อมเสียงก็จะมีการเชื่อมระหว่างพยัญชนะกับสระนะคะ ในภาษาอังกฤษนะ แล้วก็การเชื่อมระหว่างพยัญชนะกับพยัญชนะ ข้อ 3 ก็คือเชื่อมระหว่างสระกับสระนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูค่ะ อันแรกจะเป็นพยัญชนะกับสระนะ I'm a student. I'm a student. ฉันเป็นนักเรียน ถ้าอ่านตามตัวอักษรก็จะเป็น I'm a student นะคะ นอกจากลดเสียงตรง I am มาเป็น I'm ก็จะมีการเชื่อมเสียงนะ เชื่อมตรงไหนนะคะ ไปดูนะ เชื่อมเป็น I'm a student. I'm a student เชื่อมตรงไหน เชื่อมตรงนี้ค่ะ M M เป็นพยัญชนะ A เป็นสระนะคะ จาก I'm a ตรงข้างล่างเนี้ยเขาเชื่อมเป็น I'm a student. I'm a student นะคะ ไม่ I'm a student และ I'm a student. I'm a student. ฉันเป็นนักเรียน ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งการย่อแล้วก็การเชื่อมนะคะ ประโยคนี้เนาะ ย่อก็คือจาก I am เป็น I'm แล้วก็ตรง I'm กับ a เป็น มะนะคะ I'm a student ต่อมา It's okay. It's okay. มันไม่เป็นไร ตรงนี้นะคะ ตรง it's ก็ย่อมาจาก it is นะคะ ถ้าเป็นประโยคเต็มก็เป็น it is okay นะ แต่ว่ามีการย่อมาแล้วหนึ่งรอบก็คือจาก it is เป็น it's okay ทีนี้มาดูเทคนิคการเชื่อมเสียง เชื่อมตรงไหน It's okay. It's okay เห็นไหมคะ It's okay. S O so S O so It's okay นั้นไม่เป็นไร It's okay ไม่ it's okay นะคะ It's okay. It's okay ต่อมา have a good day. Have a good day ก็เชื่อมตรงข้างบนนะคะ อันนี้จะมี2เทคนิคก็คือเทคนิคแรก ประโยคนี้แปลว่าขอให้เป็นวันที่ดีนะ เชื่อมมี2เทคนิคนะ ประโยคนี้ เชื่อมตรงแรกคือ พยัญชนะกับสระคือ have a have a จาก have a เป็น have a have a เชื่อมตรงที่สองก็คือ D กับ D ค่ะ เราก็จะตัดให้ออกเสียงเป็นแค่ D ตัวเดียวนะคะ Have a good day Have a good day นะคะ ก็คือถ้ามันมีพยัญชนะเหมือนกันทั้งสองคำ เราจะออกเสียงแค่คำเดียว โดยปกติแล้วภาษาอังกฤษเนาะจะออกเสียงตัวท้ายทุกคำ
ถ้าอ่านออกเสียงท้ายทุกคำจะเป็น Have a good day. แต่เวลาที่เขาพูดจริงๆในชีวิตประจำวัน ก็จะไม่ได้เน้นออกเสียงท้ายทุกคำ ก็จะเป็น Have a good day Have a good day.
ขอให้เป็นวันที่ดี ใช้แทนคำว่าบ๊ายบายค่ะ Have a good day. ต่อมา get the small one get the small one get the small one เห็นไหมคะ เชื่อมตรงไหน get กับ the ค่ะ เพราะว่ามีตัว t พยัญชนะชนกันก็จะตัดออกเป็นแค่เหลือตัว t ตัวเดียวเป็น get the small one get the small one นะคะ เอาอันเล็ก get the small one
เวลาพูดก็ตัดตัวที่ซ้ำกันออกไปหนึ่งตัวค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่ง What time is it? What time is it? ย่อเป็น What time is it? What time is it? มีเชื่อมอยู่สองอันนะคะ ก็คือตัวตรง what กับ time เนาะ ก็ตัด t ออกไปตัวหนึ่ง อีกตรงหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า is กับ it นะคะ เป็น is it is it What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว
ต่อมา Take it easy. Take it easy.
เป็นการอ่านแบบออกเสียงทีละคำนะคะ เทคนิคการเชื่อมเสียงเราจะเน้นจากเสียงที่ได้ยินนะคะคำว่า take ลงท้ายด้วยเสียงคอควายนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการเชื่อมแบบพยัญชนะกับสระค่ะ Take it easy แปลว่าใจเย็นๆหรือตามสบาย
มาดูถ้าเกิดว่ามีการเชื่อมเสียงก็จะเป็น take it easy take it easy มีเชื่อมอยู่2อันนะคะ take กับ it เป็น take it take it take it
ทั้งสองอันก็จะเป็นการเชื่อมแบบพยัญชนะมาเจอสระนะคะคำแรก take it เป็น take it
ทีนี้ตัว t ตรงคำว่า it มาเจอ e สระอีกก็เป็น take it easy take it easy take it easy
ดูตรงสีแดงนะคะ
Take it easy take it easy.
ทีนี้มาดูการเชื่อมแบบสระเจอสระนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือ ถ้าตัวหน้าลงท้ายด้วยเสียง I เสียง E ให้ใช้เสียงเยอะนะคะในการเชื่อมเสียง ข้อ 2 ก็คือ ถ้าตัวหน้าลงท้ายด้วยเสียง O เสียง R ให้ใช้เสียง W นะคะในการเชื่อมเสียง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ลงท้ายด้วยเสียง I เสียง E ใช้เยอะเชื่อมเสียง the end the end ถ้ามีการเชื่อมเสียงเวลาเขาพูดจริงๆ เขาก็จะออกเสียงเป็น the end the end แปลว่าตอนจบค่ะ จาก the end เป็น the end ตัวอย่างที่ 2 ตัวหน้าลงท้ายเสียง O เสียง R ใช้ w นะคะ เสียง w เป็นการเชื่อมเสียง ตัวอย่าง go away go away เปลี่ยนเป็น go away go away ไปให้พ้น เปลี่ยนจากเสียงอะเป็นเสียงวะนะคะ
Do you need a bag? Do you need a bag? คุณต้องการถุงไหม Do you need a bag? เมื่อกี้เรามีเรียนการลดเสียงไปแล้วใช่ไหมคะ จาก do you เป็น do you Do you need the bag? Do you need the bag? ตรงนี้ก็เป็นพยัญชนะกับสระค่ะ พยัญชนะก็คือตัว D เนาะ ก็มาเจอตัว A เป็นสระ จาก need a เป็น need a need a นะคะ A ออกเสียง a นะ need a bag. Do you need the you need the bag? Do you need the bag? ต้องการถุงไหม เวลาพูดนะคะ Do you need the bag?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 
ข้อ 4 ก็คือ weak form weak form weak form ก็คือการไม่ออกเสียงเต็มนะคะ หรือเรียกว่า shwa ค่ะ weak form จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ยกมาเป็นตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า to นะคะ to ถ้าเขียนแบบนี้เราอ่านว่า to แต่ว่าถ้าไปอยู่ในประโยค เราจะออกเสียงเขาว่า t t to แปลว่าถึงนะคะ ถ้าไปรวมอยู่ในประโยคจะออกเสียงเป็น t นะไม่ออกเสียง to นะคะ ไม่เน้นเสียงต่อมาคำว่า for for ถ้าไปอยู่ในประโยคจะออกเสียงเป็น for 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 แปลว่าสำหรับ do ออกเสียง the the ทำ are are ออกเป็น อ เอแปลว่าเป็นอยู่หรือคือนะคะ you you ออกเสียงเป็น y y แปลว่าคุณ ตัวอย่าง happy to see you happy to see you นะคะ จริงๆ ถ้าออกอ่านเป็นคำคำ happy to see you ยินดีที่ได้เจอกันนะ แต่เวลาเขาพูด เขาจะออกเสียงเป็น happy to see you happy to see you happy to see you นะคะ ไม่ออกเต็มเสียงเต็มคำว่า happy to see you นะ happy to see you happy to see you ต่อมา are you ready are you ready พร้อมไหม Are you ready เราอาจจะได้ยินเป็น Are you ready Are you ready Are you ready จะได้ยินเสียงคำว่า are เนี่ย ไม่ได้เต็มคำนะคะ ออกเสียงเบาๆ Are you ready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  ต่อมา I'm good to go I'm good I'm good to go I'm good to go ฉันพร้อมแล้ว เขาจะพูดเป็น I'm good to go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  ออกเป็น t นะ ไม่ออกเสียง to นะ t I'm good to go good to go I'm good to go good to go I'm good to go ประโยคนี้ก็จะมีทั้งการย่อคำเนาะจาก I am เป็น I'm good to go I'm good to go โอเคค่ะ ให้เทคนิคประมาณนี้ก่อนนะคะ จริงๆมีเทคนิคอีกเยอะแยะนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายนะคะ อธิบายให้ฟังด้วยนะ ไปกดไลค์กด follow กดติดตามนะคะ ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะจะเอาคำศัพท์ไปโพสต์ไว้ที่นั่นนะคะ ตามไปจดได้ที่ในเพจนะคะ ใน Facebook นะคะ ชื่อเหมือนกันเลย เรียนง่ายภาษาอังกฤษ มีคำถามอะไรนะคะ เขียนถามได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ไปคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.